สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับชีวิตสาวออแพร์ในเนเธอร์แลนด์ ก็มีคอมเมนต์แรกในช่อง ว่า เกี่ยวกับเรื่องการสัมภาษณ์กับโฮสต์นะคะ แล้วก็กับเอเจนซี่ว่ายังไง วันนี้ก็เลยมา list คำถามให้นี่ ว่าประสบการณ์การสัมภาษณ์กับเอเจนซี่แล้วก็กับโฮสต์เป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค เอาเรื่องแรกก่อนก็คือตอนแรกใช่ไหม เราก็ต้องหาโฮสต์ก็คือสัมภาษณ์กับโฮสต์ก่อนว่าจะเป็นยังไง เราก็มี list มานะคะ เราเคยสัมภาษณ์มาทั้งหมดก็คือวิดีโอคอล5บ้าน แล้วก็ สัมภาษณ์ตัวต่อตัว 4 บ้าน แต่ว่า 4 บ้านก็คือในเนเธอร์แลนด์ก็คือไปตามบ้านเขาเลย หาโฮสต์จากในกลุ่ม Facebook แล้วก็ Au Pair World นะคะ แล้วก็เหมือนจะมี aupair.com อีก แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ได้ก็คือจาก Au Pair World แล้วก็ผ่านเอเจนซี่แล้วก็ หาในกลุ่ม Facebook ค่ะ โฮสต์ส่วนใหญ่จะถามอะไรบ้าง ก็จะมีให้เราแนะนำตัวค่ะ เราก็แนะนำตัวไปว่าเราชื่ออะไร เรียนจบอะไร ทำอะไรอยู่ตอนนี้ hobby เราเป็นอะไร แล้วก็เราสนใจในเรื่องไหนบ้าง ก็จะมีถามงานอดิเรกของเรา แล้วก็มีถามประสบการณ์การเลี้ยงเด็กของเราค่ะ แต่ว่าจริงๆอ่ะ หลายๆบ้านก็คืออ่านประวัติเราแล้วนะคะทุกคน อย่างเช่นแบบ โฮสที่ทักมาใน Au Pair World อย่างเงี้ยเขาก็จะอ่านประวัติของเรา แล้วก็ดูวิดีโอที่เราทำแล้ว เขาก็ไม่ได้มีคำถามอะไรเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็คือเน้นเราถามเขามากกว่า เราต้องเตรียมคำถามไปเยอะๆ ถามให้ชัดเจน เพราะว่าเราต้องไปอยู่บ้านเขา1ปีใช่ไหม ก็คืออันเนี้ยสำคัญมากนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ถามอะไรเลย ก็คือจะไม่ได้มีสัญญา ไม่ได้มีตกลงอะไรกัน ก็จะอาจจะโดนเอาเปรียบได้นะคะ แล้วก็อาจจะเลือกโฮสต์ผิดได้ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเตรียมคำถามดีๆ เราก็เตรียมมา 15 คำถามที่เราถามโฮสต์ที่เราเคยถามโฮสต์มา เพื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะคำถามแรกนะคะทุกคนก็จะถามเกี่ยวกับภาพรวม daily life ของโฮสต์ว่าในวันหนึ่งเขาทำอะไรบ้าง routine เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ถามเรื่อง hobby ของเขาว่ามีงานอดิเรกอะไรบ้าง แล้วก็ถามเรื่องอากาศค่ะว่าแบบอากาศทั้งปีอะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเราต้องไปประเทศใหม่ใช่ไหม เราก็ไม่รู้ว่าอากาศที่นั่นเป็นยังไงบ้าง มันจะหนาวทั้งปีไหม มันจะร้อนบ้างไหมอะไรเงี้ย เราก็จะได้เตรียมเสื้อผ้าถูกใช่ไหม แล้วก็ต่อมาถามเกี่ยวกับเด็กค่ะ ถามว่าเด็กเป็นยังไง ชอบสีอะไร ชอบทำอะไร ปกติ มีบุคลิกลักษณะนิสัยเป็นยังไง มี personality เป็นยังไง เราจะได้แบบดีลกับเด็กถูกนะคะ แล้วก็แบบมีการ์ตูนที่ชอบไหม มีอาหารที่ชอบไหม เผื่อเราจะได้เตรียมทำให้เด็กกินได้ แล้วก็ เผื่อจะซื้อของฝากไปให้อะไรอย่างงี้นะคะ ก็เน้นให้ความสนใจกับเด็กเยอะๆ host เขาจะได้แบบรู้สึกว่าเราอะสนใจลูกเขา แล้วต่อมาก็ของเราอะคุยกับบ้านหนึ่งก็คือแม่ท้องอยู่ใช่ไหมเราก็จะถามเรื่องเกี่ยวกับเด็กในท้องว่าอ่ะ รู้หรือยังว่าจะคลอดวันไหน รู้หรือยังว่าจะตั้งชื่อว่าอะไร หรือว่าเป็นเพศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้ความสนใจกับเด็กในท้องเขา ก็จะได้ดูแบบเรามีความ caring เป็นคนที่ใส่ใจ ต่อมาก็คือถามว่า au pair แบบไหนที่เหมาะกับครอบครัวของคุณ ก็แบบว่าเขาอยากได้ au pair แบบไหน เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องทำตัวยังไง แล้วก็เราเหมาะกับการเป็น au pair กับครอบครัวเขาไหม ต่อมาก็คือถามเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับหน้าที่ของ au pair นะคะว่า au pair ในบ้านของคุณต้องทำอะไรบ้างอย่างเช่นบ้านแรกของเราใช่ไหม ตอนแรกเขาบอกว่าให้ทำวันจันทร์ถึง พฤหัส จันทร์ถึงพฤหัส แล้วก็หยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็ตารางเวลาก็คือชัดเจนตั้งแต่ 8 โมงถึง 4 โมงเย็นเราก็ต้องถามเวลาให้ชัดเจนนะคะ เราจะได้รู้แล้วก็ ปฏิบัติตัวถูกว่าอ่ะเราหน้าที่ของเราคือกี่โมงถึงกี่โมง จะได้แบบชัดเจน แต่ว่าก่อนที่จะมาก็คือต้องเซ็นสัญญากันอยู่แล้ว ก็ต้องดูว่า ตารางเวลาเป็นยังไงถูกต้องตามที่ตกลงกันไหม แล้วก็เซ็นสัญญานะคะ เอเจนซี่ก็จะส่งสัญญามาให้เซ็นอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงมาก แต่ว่าไปจริงๆแล้วอาจจะโดน ให้ทำเกินเวลาอะไรเงี้ย ก็ต้องตกลงกันก่อนว่าถ้าเกิดเกินเวลาจะได้ extra ไหม หรือว่าอะไรยังไงก็ไม่รู้ก็ไปตกลงกันเอง ก็แล้วแต่บ้านนะคะ อย่างบ้านเราก็คือไม่ได้ได้ค่าตั๋วเครื่องบิน จะได้ก็ต่อเมื่อกลับ แบบอยู่จนครบโครงการแล้วก็กลับ แต่ว่าก่อนไปก็คือต้องจองตั๋วไปกลับ คือเราจ่ายเองทั้งหมด แต่ว่า host บางบ้านก็คือจ่ายให้ทั้งไปกลับนะคะ อย่างเพื่อนเราได้ทั้งไปกลับ แล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งคือได้แค่กลับอย่างเดียว อันนี้ก็ต้องดู ก็ต้องตกลงกับ host เองนะคะ แล้วต่อมาก็คือบ้านมีกฎข้อห้ามอะไรไหม เผื่อแบบว่าเราทำผิดกฎอะไรเงี้ย ห้ามกลับเกิน4 ทุ่ม ห้ามเอาเพื่อนมาบ้านอะไรเงี้ย ก็ต้องถามให้ชัดเจนนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีต่อมาก็คือถ้าในบ้านมีเด็กหลายคนอย่างเช่น3คนอย่างเงี้ย ให้เราโฟกัสที่คนไหน เพราะว่าอย่างเช่นบ้านเราบ้านที่2ของเราก็คือมีเด็ก3คน มีเด็ก3คน แต่ว่าต้องโฟกัสที่คนเล็กสุด เพราะว่าคนเล็กสุดยังไม่ได้ไปโรงเรียน เราก็เลยต้องดูคนเล็กสุดส่วนใหญ่ แล้วก็อย่างบ้านเพื่อนออแพรเรานะคะ ก็คือบ้านมีเด็ก3คนเหมือนกัน แล้วก็ดูคนเล็กสุดเหมือนกัน คนเล็กสุด7ขวบอย่างเงี้ย ก็คือต้องทำอะไรบ้าง ก็ดูตารางไป ก็ถาม host ว่า รายละเอียดยังไงให้ชัดเจน จะได้รู้ว่าขอบเขตหน้าที่เราประมาณไหนนะคะ ต่อมาก็คือตารางเวลาและวันหยุด อันนี้ก็เหมือนจะไปซ้ำกับข้อที่แล้วนะคะ แต่ว่าก็ถามเรื่องตารางเวลาให้ชัดเจน แล้วก็วันหยุดให้ชัดเจนว่าแบบมี vacation ให้ฉันตอนไหน หรือว่าฉันจะ take ตอนไหนก็ได้ไหม หรือว่ามันต้องเป็นเวลาที่เธอไป vacation ด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าอย่างครอบครัว host เราเราก็ take vacation ตอนที่ host ไป vacation เหมือนกัน ไม่ได้แบบมีเวลาตายตัวที่เราเลือกเอง ก็ต้องคุยกับ host นะคะ แล้วก็ต่อมาถามเรื่องว่าเขามีให้ babysit บ่อยไหม ถ้าเกิดว่าเขาไปดินเนอร์กันอะไรเงี้ย หรือว่ามีเหตุจำเป็นที่เขาต้องทำงานเลิกดึก หรือว่าทำงานล่วงเวลา หรือว่าเขาแบบไปต่างประเทศอะไรเงี้ย เราต้อง babysit บ่อยไหม หรือว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้ไหม เพราะว่าบ้าน host ของเพื่อนเรานะคะทุกคน ทิ้งลูกไว้กับเพื่อนเรา3 คืน อันนี้ก็ถ้าเป็นเราเราก็ไม่โอเคนะ แต่ว่าเพื่อนเพื่อนก็ชอบเพื่อนก็โอเค แต่ว่าอันนี้ก็คือต้องถามกันให้ชัดเจนก่อนนะคะ ไม่งั้นจะกลายเป็นว่าไม่ถามกันแล้วก็ไม่โอเค แล้วก็ต้อง rematch กันนะคะ ข้อต่อมาก็คือต้องทำอาหารไหม อันนี้คือเราเป็นของเราเอง เพราะว่าเราไม่ชอบทำอาหารให้คนอื่นกิน แต่ว่าทำให้ตัวเองกินก็คือโอเคได้นะคะ อันนี้ก็ต้องตกลงกันว่าทำอาหารไหม ทำกี่มื้อ ทำให้ใครบ้าง เพราะว่าของเราก็ทำบ้างนะ แต่ว่าทำให้เด็กอย่างเดียว แต่ว่าของเพื่อนก็คือทำให้ทั้งบ้านอย่างเงี้ย แต่บางที host พ่อ host แม่ก็ทำ ก็ต้องแล้วแต่ตกลงกันนะคะ แล้วก็เรื่องอาหารก็ถามว่ามีอาหารอะไรที่เธอให้เอาเข้ามาในบ้านไม่ได้เลยไหม อย่างเช่นบางบ้านเขาไม่กินเนื้ออย่างเงี้ย เป็นมังก็เอาเนื้อเข้าบ้านไม่ได้ ก็ต้องดูเรื่องอาหารการกินด้วยนะคะว่า match กันไหมแล้วก็ต่อมาก็คือถามเรื่องสภาพความเป็นอยู่ของ au pair เพราะว่าเราก็จะไปอยู่บ้านเขาเนาะ เราก็ต้องเห็นห้องเราว่าแบบห้องเป็นยังไงบ้าง สภาพบ้านเป็นยังไงบ้าง ถ้า host ดีๆนะทุกคน host ดีๆส่วนใหญ่จะโชว์ห้องให้ดูเลย ตอนวิดีโอคอล คืออันนี้จากประสบการณ์เลยก็คือ host ที่น่ารักที่แบบว่าดูทรงเราไม่เอาเปรียบอะไรเงี้ย เขาจะโชว์ห้องให้ดูเลย พาไปเดินดูรอบบ้านเลย แล้วก็ให้ดูห้องว่าเออห้องเธอจะเป็นอย่างนี้นะ เธอมีห้องน้ำส่วนตัวนะอะไรเงี้ย แต่ว่าบ้านแรกเราที่ match อะบ้านที่เนเธอร์แลนด์อะก็คือไม่โชว์อะไรเลย ไม่โชว์บ้านไม่อะไรเลยถามนิดนึง แล้วก็ match เลย พอไปถึงก็คือแบบเออไม่ค่อยตรงกับ expectation เท่าไหร่ เพราะว่าบ้านเล็กมากๆ แล้วก็แบบอยู่กันแบบอึดอัดอะก็เลยควรจะถามนะคะว่าความเป็นอยู่ยังไง แต่ว่ามีเพื่อนเราเว้ย ก็คือบ้านที่ไลเดนได้อพาร์ตเมนต์แยก ได้บ้านแยก คือดีมาก ชอบมาก แล้วก็พาเพื่อนไปได้ พาแฟนไปอยู่ได้อย่างเงี้ย เก๋ ก็เลือกดีๆนะคะทุกคนยังไงก็ได้ ก็เอาตามที่เราชอบ สุดท้ายถามเรื่อง benefit แล้วก็เงิน pocket money อันนี้ควรถามตอนสัมภาษณ์รอบสอง หรือว่าถ้าใครกล้าถามก็รอบแรกเลยก็ได้ แต่ของเราก็คือแบบถามพื้นฐานก่อน แบบว่า get to know each other ก่อน รอบแรก แล้วก็ถ้าเกิดได้สัมภาษณ์รอบสองเนี่ยก็ถามว่าเออเงินเป็นยังไง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเอเจนซี่จะส่งมาให้ดูอยู่แล้วว่าจะได้เงินเท่าไหร่ แล้วก็ทำกี่ชั่วโมง หลังจากที่ได้contract จาก host หมายถึงที่เนเธอร์แลนด์นะคะ ที่ประเทศอื่นอันนี้ก็ไม่มีเอเจนซี่ก็ต้องคุยกับ host ดีๆเองเนาะ แต่ว่าที่เนเธอร์แลนด์ก็คือมันจะเป็นระบบมาก เราก็จะรู้หมดว่าต้องส่งเอกสารอะไร ต้องทำกี่ชั่วโมง ได้เงินเท่าไหร่ต้องเซ็นก่อนมาอยู่แล้ว มันก็จะมีแบบว่ามาถึงแล้วเปลี่ยนสัญญา เปลี่ยนแบบตารางว่าฉันจะไม่ให้เธอทำอย่างนี้แล้ว เธอโอเคไหม เราก็ต้องดูนะว่าเราโอเคไหม เพราะว่าถ้าเราไปโอเคกับทุกอย่างแบบสาวไทยของเราใช่ไหมมันก็ไม่ดีใช่ไหมทุกคน นั่นแหละ ก็ต้องดูนะว่าเราโอเคไหมเออแล้วก็มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ที่เราถาม host เองแบบว่าให้ความสนใจกับเขา หรือว่าเราอาจจะแบบชอบใส่ใจเรื่องชาวบ้าน เราก็เลยถามเพิ่มไป อย่างเช่นว่าเธอเจอกันได้ยังไง แบบว่าพ่อแม่เจอกันได้ยังไง เราชอบฟังเรื่องแบบคนรักกันใช่ไหม แล้วก็ทำไมเธอถึงรู้ว่า you're the right one for each other เธอรู้ได้ไงว่า เธอคือคนที่ใช่สำหรับเธอทั้งสอง งงปะ แต่ว่าคำถามทั้งหมดนี้ก็จะ list ไว้ให้ที่ description ด้านล่างนะคะทุกคนก็ไป copy ไม่ต้อง copy ไปปรับเปลี่ยนไว้ถาม host ได้ ก็อันนี้ก็เป็น basic แต่ว่าถ้าอยากถามอะไรเพิ่มก็ถามไปเลย เราอยากรู้อะไรก็ถามเลย ปัญหาของคนไทยคือไม่พูด ไม่ถาม อันเนี้ยก็คือไม่ดี <laughs> เราก็ไม่ค่อยถามทุกคน แต่พอไปถึงจริงๆก็คือแบบช็อกหลายเรื่อง ก็หลังจากนั้นก็เลยถามทุกบ้านเลยว่ายังไงบ้าง สัมภาษณ์กี่บ้านก็คือถามหมดเลย แล้วก็คือพอถามทั้งหมดก็คือไม่เลือกสักบ้าน <laughs> กลายเป็นว่าไม่ค่อยมีบ้านที่โอเคเลย แต่ว่าก็นั่นแหละ ก็เป็นประสบการณ์เนาะสีสันชีวิต ทีนี้มาพูดถึงเรื่องเอเจนซี่นะคะ สัมภาษณ์กับเอเจนซี่เป็นยังไงบ้าง อันนี้รู้สึกว่าง่ายง่ายกว่าสัมภาษณ์กับ host เพราะว่าสัมภาษณ์กับ host เขาต้องเลือกเราใช่ไหม แต่พอสัมภาษณ์กับเอเจนซี่เอเจนซี่เนเธอร์แลนด์อะก็คือเขาอะ host ติดต่อไปแล้ว แล้วเขาก็มาสัมภาษณ์เรา คือมันง่ายหมดแล้วทุกคน ถ้าเกิดว่าตอบได้ถามได้ตอบได้ก็คือผ่านอยู่แล้ว แทบไม่มีคนตกเลย แบบว่าเอาสัก 95% 99%อะน่าจะผ่านหมด เพราะว่ามี host แล้วไง เขาก็แค่มาสัมภาษณ์เราผ่านๆ เพราะว่า host เลือกเราแล้ว ของเราก็คือพูดได้ เพราะว่าเราจบเอกอังกฤษเนาะ แต่ว่าก็ไม่ได้พูดเก่ง เพราะว่าเรียนที่ไทยมันก็ไม่ได้พูดเยอะ ก็มีคำถามอะไรบ้าง เขาก็จะถามแบบว่าทักทายปกติ เปิดมาก็คือแบบเป็นยังไงบ้าง อากาศเป็นยังไง เธออยู่ที่ไหน จังหวัดอะไร เธอทำอะไรอยู่ เธอมี hobby อะไรอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีให้เราแนะนำตัว ชื่ออะไร เรียนจบอะไรมา ทำงานอะไรอยู่ แล้วก็มีถามเกี่ยวกับ host เราว่า host เราเป็นยังไงบ้าง มีลูกกี่คน ทำงานอะไร อาศัยอยู่ที่ไหน แล้วก็เราต้องดูแลเด็กคนไหนบ้าง แล้วก็เราต้องทำอะไรบ้าง อันนี้ก็คือแบบเราก็ต้องจำข้อมูล host ให้ได้ใช่ไหม เพราะว่า match กัน นั่นแหละเขาก็จะดูว่าเราแบบรู้เรื่อง host ไหม รู้ไหมว่าจะไปทำอะไร ก็น่าจะรู้แหละทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ ถ้าเกิดว่าตอบได้ก็ผ่านสบาย แล้วก็มีถามเกี่ยวกับเมืองที่เราจะไป อันเนี้ยเราตอบไม่ได้ตอนเขาถามว่าเราจะไปเมืองไหน แล้วก็รู้ไหมว่าเมืองนั้นอยู่ภาคไหนของเนเธอร์แลนด์ แล้วก็แบบ เอ๊ะ มันอยู่เหนือหรือเปล่านะ เราเห็นแผนที่อูเทรค ออกเสียงไม่ถูก ผู้ชายดัตช์นั่งอยู่ข้างหลังโดนด่า คือเราบอกว่าอยู่เหนือ สรุปผิด มันอยู่เซ็นทรัลของเนเธอร์แลนด์ใช่ไหม นั่นแหละ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เราไม่ได้รู้เรื่อง geography ขนาดนั้น ไม่ได้ถามเรานะคะ ส่วนใหญ่อะเจนพูดว่าเล่าว่าเนเธอร์แลนด์เป็นยังไงบ้าง อธิบายเรื่องประเทศเนเธอร์แลนด์ นิสัยคนดัตช์ ปกติว่าเขาเป็นคนพูดตรงๆ ประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นยังไง ใช้จักรยาน มีรถสาธารณะทั่วประเทศอะไรเงี้ย ก็อธิบายไป ก็คือที่ยาวก็คือเพราะเอเจนซี่พูด เราเป็นคนที่ไม่กล้าพูดอะไรเยอะอยู่แล้ว ไม่ได้พูดเก่ง ก็เลยไม่ได้ถามอะไรเขาเยอะ แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะ เขาถามอะไรมันก็ตอบแค่นั้นแหละอ๋อสุดท้ายเขาก็ถามว่าเรามีคำถามอะไรไหม เราก็ถามไปนู่นนี่นั่น เราก็ไม่ได้ถามอะไรเยอะมากนะ เราก็ถามว่าแบบอากาศหนาวไหม ฉันต้องทำเอกสารอะไรต่อ แล้วแบบฉันเพิ่งเคยไปต่างประเทศครั้งแรก ฉันต้องเตรียมตัวยังไง นางก็แบบแนะนำให้ซื้อเสื้อกันหนาวให้แบบหนาๆ เพราะว่าเนเธอร์แลนด์มันหนาวบ่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คือเรื่องทั่วไปค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าถามมาตอบไปตอบได้ก็คือสบายแล้ว เราว่าคุยกับ host ยากกว่า เพราะว่า host เขา expect จากเรา ที่คุยกันก็ค่อนข้างถูกคอ เราคุยกับ agent ผู้ชายตอนนั้นจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ว่า agent เราก็คือตอนแรกอะดูแลดีมาก แต่ว่าพอ rematch ครั้งหนึ่งแล้วพอบ้านไม่ดีอีก rematch อีกครั้งลอยแพ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะคำถามกับ agent ก็คือถ้าถามมาตอบไปตอบได้ผ่านสบาย แล้วก็ส่วนเรื่องเอกสารก็คือ agent เราเขาจะมีแบบ portal มีเว็บไซต์ให้อัปโหลด แล้วก็ list มาเลยว่าต้องอัปโหลดอะไรยังไงบ้าง มีแบบคำอธิบายเรียบร้อย ก็คือง่ายมากทุกคนมาเนเธอร์แลนด์เราให้ agent ของ host ติดต่อมาอย่างเดียว แล้วก็ทำเอกสารตามที่เขา list มาเลย เอกสารค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ไม่เกินแรง ไม่ลำบากขนาดนั้น แต่ก็ลำบากอยู่ ถ้าเกิดไม่ได้อยู่กรุงเทพนะ ต้องไปแบบสแตมหลายรอบมาก อันนี้คือน่าเบื่อมาก แต่ว่าก็นั่นแหละ ก็มีประมาณนี้นะคะทุกคน คำถามเราก็จะ list ไว้ให้ข้างล่างที่ description ก็ไปอ่านกันได้ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็หรือว่าทักข้อความมาก็ได้ ทักมาได้ปะวะ ยังไงก็ได้นั่นแหละ แล้วก็ถ้าอยากมาฟังเรื่องชีวิตในเนเธอร์แลนด์ก็ subscribe ได้นะคะทุกคน ไปแหละ วันเนี้ยต้องไปดูหนังกับผู้ชาย ไปแหละ บ๊ายบาย